สวัสดีครับ พบกับน้าแป๊ะ isuzu ได้จากฟาร์ม mu-X นะครับ วันนี้น้าแป๊ะจะมาแนะนำการแต่งรถนะฮะ คันอยู่ด้านหลังน้าแป๊ะนี้นะครับ เป็น mu-X นะฮะ ในรุ่น Elegant เครื่อง 1.9 สีเงินไอซ์เบิร์กสีเทาดำนะครับ ว่าแต่งยังไงบ้างฮะ คันนี้เสริมหล่อนะ แต่งช่วงล่างนะฮะ เต็มระบบจัดหนักจัดเต็มนะครับ by KM Racing นะฮะน้ากมลการยางนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าหล่อๆแบบนี้แต่งอะไรไปบ้างนะครับ เชิญครับ ชิ้นแรกนะครับ ล้อนะฮะเป็นล้อ Vage ขอบ 18 สีเทากันนะสีเดียวกับรถเลยนะฮะรัดด้วยยาง Toyo ST-3 265 60 18 นะครับ แล้วก็คิ้วล้อดำด้านของนากมลนะครับ ช่วงล่างนะฮะ เปลี่ยนเป็นโช้ค Profender หน้า Queen Series พร้อมสปริงโหลดนะฮะ หน้าลงนิ้วครึ่งหลังลง 2 นิ้วนะฮะ ไม่ติดนะฮะ ปรับองศาด้วยปีกนกคู่หน้าของ Profender นะครับ แล้วก็กันโคลงคู่หน้าของ KM สีน้ำเงินนี่นะฮะ นั่งสบายเข้าโค้งได้นิ่งขับสนุกขึ้นนะครับ รถทุกคันนะฮะออกจากฟาร์ม mu-X จากน้าแป๊ะนะฮะตั้งศูนย์นะฮะถ่วงล้อให้ทุกคันนะฮะน้าแป๊ะเป็นคนดูแลและตรวจสอบคุณภาพเองเลยครับ ไปดูล้อหลังนะครับ ล้อ Vage นะฮะ18 นะครับ สีเทากันนะฮะ ดูความหล่อนะครับ รัดด้วยยาง Toyo นะครับ ST 38 นะครับ ไปดูด้านหลังฮะโช้คเป็น Piggyback ซับแข้งนะฮะ หน้าปรับได้ 16 หลังปรับ 8 ระดับนะครับ หน้าลงนิ้วครึ่งหลังลง 2 นิ้วไม่ติดนะฮะ แล้วก็มีลูกหมากกันโคลงคู่หลังด้วยนะครับ เปลี่ยนทั้งคู่หน้าคู่หลังนะ ของ KM สีน้ำเงินนะฮะนี่น้าเซ็นเรียบร้อยครับ KM Racing ของเรานะครับคลอง 6ธัญบุรีนะครับ คือกระมวลการยางครับคาดเอวมีไฟนะฮะ ของ carto ชุด EM Sport นะครับพอเปิดไฟหรี่นะฮะไฟจะติดยาวเลยนะฮะก็คือสวยมากนะครับพอเหยียบเบรกไฟจะโชว์ขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็เสริมด้วยกันรอยท้ายอันนี้ของ Freeform นะครับดำตัดเงินตัดเทาเลยครับ กันรอยได้เป็นอย่างดีครับ แล้วทุกคันออกจากฟาร์ม mu-X นะครับฟอร์มฟิล์มนะฮะฟิล์มอัลติเมทนาโนเซรามิกนะฮะรับประกัน 10 ปีนะครับ อยู่ข้างในมองออกมาสว่างนะฮะ อยู่ข้างนอกมองเข้ามาจะมืด ป้องกันแสง UV ได้เกือบ 100% ครับ แล้วก็คิ้วกันสาด4บานครับ อันนี้ให้เลย แล้วก็ล็อกยางอะไหล่ครับ ด้านในนะครับ ทุกคันออกจากฟาร์ม mu-X แถมกล้องบันทึกหน้าพร้อม memory card นะฮะ ใช้งานได้จริงนะครับ รับประกันคุณภาพ ผม 6D นะฮะ ปูทั้งคัน ให้เลยนะครับ แถมให้เลยนะครับ ออกจากฟาร์ม mu-X อันนี้ดำได้ดำนะครับ อันนี้ดำได้ดำ มีดำได้แดง ดำได้ครีมครับ ปูทั้งคัน เดี๋ยวนะให้ดูทีละแถว เดี๋ยวไปด้านหลังนะครับ ด้านหลัง อันนี้ดำได้ดำนะอันนี้ปูทั้งคันปูยันหลังเบาะเลยฮะ แล้วก็ชุดโช้คนะสปริงปีกนกกันโคลงคืนท่าน FC นะฮะที่ติดมากับรถนะเราใส่ชุดใหม่ช่วงล่างแน่นๆจัดหนักจัดเต็มเลยครับ อยากได้โปรเด็ดๆดีๆนะทักหาโทรหาน้าแป๊ะได้นะครับ ซื้อรถกับน้าแป๊ะตอนนี้นะฮะถ้าสนใจนะครับ รับโปรเดียวกับมอเตอร์โชว์นะครับซื้อตอนนี้แล้วออกรถภายใน 12 เมษายนนี้นะครับ ก่อนสงกรานต์นี้นะครับลุ้นรับมอเตอร์ไซค์ลีดนะฮะ ใน mu-X ลุ้นได้ 1 รางวัลนะฮะ D-Max ก็ลุ้นได้ 1 รางวัลลุ้นนะครับ เดี๋ยวชื่อจะเข้าระบบเองนะครับ แต่ต้องออกรถภายใน 12 เมษายนนี้นะครับ ทักหาโทรหาน้าแป๊ะได้นะฮะน้าแป๊ะฝากเบอร์ไว้หน่อยนะครับ 0995159263 นะครับ Line ID PAE6586 ฮะยังไงน้าแป๊ะฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ การแต่งรถอีกแนวหนึ่งชอบแบบไหน อยากให้น้าแป๊ะแต่งแบบไหน ทักหาโทรหาแนะนำได้นะครับยังไงคลิปนี้น้าแป๊ะฝากไว้หน่อยนะครับ นึกถึง isuzu mu-X นึกถึงฟาร์ม mu-X จากน้าแป๊ะ isuzu ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ